สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ได้ของป่ามาเด้อมื้อนี้ ได้กบเนาะได้กบมาสิมาอ่อมกบนะอ่อมกบคั่วกบนี่นะครับนี่อันดับแรกก็ใส่กบลงไปกระทะร้อนๆใส่พริกแกง นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำพอได้จักหน่อยครับเอามาใส่ คั่วคั่ว คั่วนี่คั่วให้มันแหมๆมีกลิ่นไหม้ๆจักหน่อยนะครับเนาะมันจั่งสิบ่คาว คั่วนี่อย่าเพิ่งใส่น้ำเออคั่วให้มันก่อนบัดนี้เออหยอดน้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยคั่ว เอ่อพอมันแหมสุกดีๆแล้วก็จั่งใส่น้ำลงไปนะครับเนาะกลิ่นแหมๆกลิ่นมันสิหอมเฮ็ดให้หอมเอาตามด้วยผงชูรสบัดทีนี้ ผงชูรส เสร็จแล้วก็ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยนะครับข้าวคั่วหน่อยให้มันข้นให้น้ำมันข้น อืม อ่าพอเดือดจักหน่อยก็ใส่นี่ที่เด็ดของเรานี่ครับ ผักไส่เนาะยอดผักไส่หรือว่ายอดมะระขี้นกเนาะใส่ไปจักหน่อยมันขมดีมันตัดคาวเลย นี่คั่วกบนี่ต้องใส่ยอดผักไส่เนาะครับ อืมขมอำลำขมอำลำดีแล้วแซ่บเป็นตาหน่ายแล้วบัดนี้อ๋อคนจักหน่อยรอผักมันยุบเนาะ ผักมันยุบบ่ต้องให้มันสุกหลายนะครับ ผักนะ ผักพอ ใส่พอจักหน่อยอ่านี่ผักไส่ผัก อีตู่ไทยนะครับแล้วมันจึงหอม เอ่อใส่ลงไปพร้อมกัน เอ่อจักหน่อยรอจักหน่อย บ่ต้องให้ผักสุกหลายนี่ก็เสร็จแล้วก็มาเอาพร้อมเสิร์ฟที่นี่เอากินกับแจ่วนะครับ แจ่วพริกดิบนี่แหละเนาะครับแจ่วพริกดิบ ตำดีๆมานี่โอ้ย สดแท้สดจากค่ำมึงเด้นี่โอ้พุ่นนะ เนื้อเนื้อเน้นๆเลยพุ่นนะโอ้ย หอมหุยหุยพุ่นแล้วครับพุ่นนะ เบิ่งตักดูเบิ่งตักเบิ่งดูคำใหญ่ๆเบิ่งดูนี่ โอ้ยพุ่นนะพุ่นนะเนื้อเนื้อเน้นๆเลยเอามาบัดนี้ครับ มาแซ่บนำกันพี่น้องบัดนี้ โอ้ยพุ่นนะพุ่นนะตอนพุ่นนะตอนใหญ่ๆไปได้กินเด้อ อืม มาบัดนี้มามาเด้อครับกินข้าวบัดนี้